วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวผัดกิมจิค่ะ สวัสดีค่ะ Riztar Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทานข้าวผัดกิมจิแบบกึ่งสำเร็จรูปนั่นก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้นะคะวิธีทำก็แสนง่ายดายค่ะ เพียงแค่เติมน้ำร้อนแล้วปิดถุงไว้ 8 นาทีแล้วสามารถรับประทานได้เลยค่ะ จะอร่อยจริงหรือเปล่าเราไปทำกันเลยค่ะค่ะจ้า ข้าวผัดกิมจิกึ่งสำเร็จรูป Oriental Kitchen ตามมาม่านะคะ อร่อยแค่เติมน้ำร้อนปิดถุงไว้ 8 นาทีค่ะ และที่สำคัญนะคะ อันนี้ก็จะมีกิมจิแท้ในซองด้วยค่ะ วิธีปรุงนะคะ ก็ดูข้างหลังซองได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็รอ 8 นาทีแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตามค่ะ ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารนะคะ มีถั่วเหลืองแป้งสาลี ปลาไข่กุ้งและหอยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะซองกันเลยค่ะ กิมจิแท้นะคะ เครื่องปรุง นี่ก็จะเป็นช้อนนะคะ น้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้ตรงกับเท่ากับขีดสีแดงนะคะ เขามีกำหนดไว้เนี่ย water level เราใส่น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอ 8 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอ 8 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นไข่ดาวนะคะ แล้วก็ทำเป็นสาหร่ายค่ะ เพื่อที่จะตกแต่งให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ครบ 8 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันค่ะ โอ้ ข้าวสุกเลย หอมมาก เพื่อนๆดมได้กลิ่นไหม หอมค่ะ สักคำไหมคะ เทน้ำร้อนใส่ 8 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ปรุงเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว นี่หน้าตา <laughs> ใส่ช้อน น่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราลองชิมก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเพื่อความกินง่ายนะคะ จริงๆแบบถ้าคนแบบเร่งรีบไม่มีเวลาก็กินใส่ถุงได้เลย แต่ว่าอันนี้เราไม่รีบอะค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมแล้วเดี๋ยวไปจัดใส่จานเพื่อมีความแบบดูเกาหลี feel เกาหลีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงแบบ original อร่อยค่ะ รสชาติคืออร่อยเลยอะค่ะ มีความกิมจิหอมขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดใส่จานเพื่อเพิ่ม feel เกาหลีเพิ่มขึ้นค่ะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดกิมจิใส่สาหร่ายของเรา น่าทานไหม เดี๋ยวเรามาลองชิมห่อกับสาหร่ายดูนะคะ ห่อเรียบร้อยแล้ว ลองชิมไหม อร่อย ไม่พูดเยอะกินต่อ อร่อยเลยแหละเพื่อนๆ กินให้หมดเลยค่ะ คำสุดท้ายค่ะ เพื่อนๆเราทานหมดเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวผัดกิมจิกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เราถือว่าให้3ผ่านเลยค่ะ รสชาตินะคะ อันดับแรกเนี่ยก็มีกลิ่นหอมของกิมจิขึ้นมาค่ะ หอมเลยแหละ อร่อยด้วย อันดับ2นะคะ ก็ไม่ได้เผ็ดมากค่ะ มีความหวานนิดๆ แต่ว่าโดยรวมอะค่ะ ก็คือกลมกล่อมอร่อยมาก <laughs> อร่อยก็คืออร่อยสมราคานะคะ ในราคา 49 บาทค่ะ แล้วก็แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ feel เกาหลีเนี่ยก็คือหาสาหร่ายนะคะ เอาข้าวผัดกิมจิใส่ลงไปที่สาหร่ายนะคะ แล้วก็รับประทานเนี่ยเราคิดว่า มันก็มี feel เกาหลีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ข้าวผัดกิมจิเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนไข่ดาวนะคะ เราว่าทำเข้าไปด้วยก็คือ feel เกาหลีเลยละค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากลองชิมข้าวผัดกิมจิแบบกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ ราคาซองละ 49 บาทค่ะ เราไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันยอง